สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว โอ้กระจู๋สลัด Organic กันนะคะ หลังจากที่ทุกคนก็รู้แล้วว่าแบรนด์นี้นะคะเป็นสลัดที่ผักสดแล้วก็ใหม่มากเลย แต่ว่าที่สำคัญก็คือ รอคิวนานมากค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากจะต้องรอนานเนาะก็มีแพ็กเกจแบบกลับบ้านด้วยนะคะ อันนี้เป็นพรีเมียมแพ็กเกจเลยสวยงามเนาะสามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างที่ผักจะไม่ช้ำมากเนาะเพราะว่า เป็นกล่องแบบนี้นะคะ มาในแพ็กเกจสวยหรูเลย ราคาที่เริ่มต้นที่ถูกๆเนี่ยแล้วก็จะอันนี้จะเป็นสลัดแบบ ธัญพืชนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 105 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำสลัดมาให้ด้วยเนาะแปะมาข้างบนอย่างนี้ เป็นถุงเลยนะคะ เขาเขียนว่าอะไรบ้าง โอ้กระจู Organic Salad นะคะ การได้รับประทานผักสดปลอดสารพิษ จากการปลูกผักเพราะรักแม่ที่เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ และปลูกผักด้วยตนเอง ได้เห็นการงอกงามแตกใบของผัก ได้ตัดเก็บผลผลิตจากต้นด้วย มือผู้ปลูกเอง ตระหนักถึงการบริโภคอาหารที่ปลูกด้วยรักก็คือพื้นฐานสำคัญของสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจจิ้งสวยงามเลยเนาะ ข้างในนี่ก็จะมี หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ผักหลายชนิดมากเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่ละผักอ่ะก็ยังจะ พวกธัญพืชอย่างเงี้ยก็จะแยกไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปรวมๆกันอ่ะ มันก็จะสูญเสียความกรอบไปเนาะ ทีนี้ผักหลาย ๆ อย่างก็จะที่เป็นพวกธัญพืชอะค่ะเขาก็จะแยกใส่ไว้เป็นถุงถุงถุงเนาะ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นพวกนี้ที่ร้านเขาจะมีแบบว่าทำแพ็กเกจจิ้งไว้เสร็จเลย พอไปสั่งแบบนี้ก็จะไม่ ต้องรอคิว เพราะว่า บางทีเขาใส่ไว้ในหน้าร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดเนาะให้มาถุงหนึ่งเลย โอ้กระจูนี้จะขึ้นชื่อของการเป็นที่เป็นผักที่แบบว่าปลูกเองปลอดสารพิษอะไรประมาณนี้นะที่ อยู่ที่ทางภาคเหนือเลยนะคะ นี่เป็น homemade dressing นะคะ เป็นน้ำสลัดแบบ homemade เนาะ จะไม่เติมผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย วัตถุดิบเข้มข้น 100%น้ำสลัด homemade ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็ไม่แต่งกลิ่นและสีนะคะ ซึ่งสามารถเก็บภายนอกตู้เย็นได้ 2 ชั่วโมง และเก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 1-5 องศานะคะ เวลา จะทานเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำสลัดแบบนี้ให้เปิดแล้วก็ใส่ไปได้เนาะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากทานแต่ว่าไม่อยากรอที่ร้านเนี่ยก็สามารถซื้อแพคเกจจิ้งแบบนี้ได้นะคะ ยังไงก็ไปลองดูได้ที่โอ้กระจู๋ทุกสาขานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ผักอร่อยมากๆเลย ถึงจะเป็นคนไม่ชอบกินผักแต่ได้ชิมแล้วก็เรียกมาเป็นธัญพืชก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ก็นะคะ หลายๆอย่างก็ถือว่าสดใหม่สะอาดอร่อย คุ้มค่ะ ปริมาณผักเยอะมากเลยเนาะ ยังไงก็ไปลองชิมกันดูค่ะ ที่โอ้กระจู๋ทุกสาขานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ